ลงไปเลย
ลงเลยบ่
ให้ไปลงไหบ่
ฮะ
ให้ไปลงไหบ่
เดี๋ยวหน่าลงเองก็ได้ โอ้ลงมาเลย
แล้วขั้นเหรอครับ
โอ้โห
ติดบัว
นี่ทำเป็นเงียบทำเป็นเงียบ ลึกบัว ลึกเลย
นั่นนะครับสะโด
ม้วนไปอีกนะ
น้ำลึกมาก เจอตัวมันไหม
ม้วนดิม้วนจังหน่อยม้วนมือดิได้บ่
ได้
โอเคได้ไหมละ
ว่ามันรุดหรอบ่
ฮะ
มันรุดหรอบ่
บ่นะ ไหนล่ะ เอาขึ้นอีกดึงขึ้นดึงตึง เอ๊ะเดี๋ยวมันอยู่นี่นี่ เฮ้ยขึ้นดึงตึง
เจอยัง
ไป ช่อนช่อนช่อนนึกคอวะ ม้วน <laughs> ยก ยางถอยหลังไปก็ได้ เออ เออ
ชะโดว่ะ มันชะโดวะ ปด ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม
อยากครับ
ผมจริงๆกับการลงน้ำ
ดูไม่ยังเลย อู้ทะลุ โอ้ย
หมดแล้วครับ เหลืออีกตะขอหนึ่งครับ
ได้หน่อยท้าย นี่ ไม่เห็นช็อตกัดเลยเว้ย สุดยอดวะ
ยอด ยอดอีหลี โอ้นักกด
มาครับ จะวัดแล้วเอา วัด เรียบร้อยอยู่ อี ยังไงอยู่ไหม อยู่วะ
ป้าดูครับ
ใช่เลยวัดว่าแม่น้องนี่ คือว่าหายเลยวะ น่าไปกิน
มันเกาเหรอ
ไม่ขั้นสวัสดิ์รุดเลยคือหายเลยกันสวัสดิ์คือ
มา
เอาแล้วครับมาไม่ทัน ฮะ ที่อยู่ไหน เฮ้ย เอาคืนวะ อยู่บ่ป่ะ
นี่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 นะ
เห็นมัน เห็นเนาะ กัดไปยังไหลหรอกเอาขึ้นมาแล้วครับ อุ้ย ป่าขึ้นมาเองเลยครับ โอ้มันโหดจริงๆหลานชายคนนี้ ขาดซะ
เบอร์ยูโอดี
แจ๋ว ไอ้ <laughs> มันหลุดมันหลุด เอาขึ้นมาเดี๋ยวว่างมันอันนี้เด้อ อะ เอา เอา แม่ไม่ทันครับกัดหลายทีครับแต่เขาวัดหลุดไป3 ทีแล้วหลานชายคนนี้ เอา เฮ็ดออกได้บ่ระวังได้ มันกลืนเลยตอนนั้น อะไรไหนไหนดีกว่ามันกลืน ถือ นี่ครับอุ้ย
มันกัด2 ทีแล้ว แต่มันไม่ได้ ตรงเดิมนะครับมาเดิม นี่นะครับมาเนี่ย
ไปเอาปลามาไปไปเอาใส่มา
ตะเวนใกล้จกดินแล้วครับ
เดี๋ยวหนาวเองก็ได้ อุ้ย เห็นบ่ก่อน
ดูนะครับ เต็มปากเต็มคำ
โอ้ บ่มีรุดดอกจังซี่ ไปปลา เอา เดี๋ยวหน้าไปเอานะใส่
นี่นะครับ แต้มที่2ครับ ผมกับน้าผมครับ ดู นี่นะครับนี่อีกหนึ่งตัว แต่ว่าตัวผมเล็กกว่าครับ เนี่ย
มันเห็นบอกครับ กดซูมดินะ ซูมไปเนี่ย ไอ้เอาเหยื่อใหม่บ่นะ
เอาเนื้อมาอยู่เอาเนื้อตัวนี้
แต่ว่าคืน
บ่เขียดเด้อตัวอื่น
ถ่ายเห็นบ่นั่นโอ้ยถ่ายเนาะ นะให้ไปก่อน
แล้วจำได้บ่ของน้าตาลไงก็เป็นมันวะ
เอ้ยเนี่ยมึงกับมึงกัน
บรรยากาศท้องฟ้าช่างน่าใส เดินไปผู้สาวแซว